ไม่ดอสวัสดีค่ะ Pim So Pim ค่ะ วันนี้นะคะ Pim พาทุกคนนะคะขับรถไปเที่ยวจากโอซาก้านะ ตอนนี้ Pim อยู่ที่นาราแต่เราอยากจะบอกว่าเรามีแขกพิเศษมา
どうもどうも
どうもどうも。
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเราสองคนอีกแล้วในช่อง
金融でいい。
เจอได้ค่ะ
นู่นๆไปช่องข้างๆเลยไปช่องข้างๆเลยนี้นะคะ Pim ก็พาแขกบ้านแขกเมืองของ Pim นะคะ มาเที่ยวที่นารานะ แล้วก็วันนี้ Pim อยากจะบอกว่า Pim มาจุดเด็ดมากๆ เป็นเขาเรียกว่าอะไรวะเป็นสถานที่ <laughs> เป็นสถานที่เที่ยวที่ครั้งหน้านะคะ เพื่อนๆมาเที่ยวที่ Kansai Pim อยากให้ทุกคนมาค่ะ ไปดูกันดีกว่าว่าเขามีอะไรบ้างนะ ไป นี่นะคะทุกคนสำหรับคนที่ไม่ได้ขับรถมาเองสามารถมาขึ้น cable car นะคะ เพื่อที่จะไปขึ้นรถไฟด้านล่างนะคะ สถานี Yoshinoyama Station ได้นะคะ ค่ารถนะคะขาเดียว 450 เยนค่ะ แล้วก็รถ ropeway นะ รอบสุดท้ายวิ่งตอน 6:10 น.นะคะ ออก 6:10 น.นะ รอบสุดท้ายนะ อย่าพลาดนะคะ ไม่งั้นก็ติดอยู่บนนี้เราต้องเดินลงไปเองนะคะ ระหว่างทางนะคะ เราก็จะเจอร้านของฝาก มากมายเลยทีเดียว ศาลเจ้าเยอะเนอะ
เยอะมาก
เยอะมาก
เยอะจนแบบเนี่ยพอไหว้เนี่ยตังค์หมดเป่าแล้วเนี่ยเหรียญเหลือนต้องหาแลกแล้วบอกเลย
เยอะจนจำชื่อไม่ได้ว่าแวะศาลเจ้าไหนบ้าง
อันนี้เราเลยมา
เลยมาแล้ว ศาลเจ้าเยอะมาก
เยอะจริง
นี่นะคะพอเราเดินมาเจอป้ายอันนี้นะ กลางทางนะคะ มันจะมีทางแยกซ้ายขวาอย่างนี้ ให้เราไปทางขวานะคะ นี่นะคะในแมปมีภาษาอังกฤษให้ด้วยนะ และอย่างที่ Pim บอกนะคะ ถ้าเราไปทางขวามือทางขึ้นรถเมล์ก็จะไกลกว่านะคะ นี่นะ เป็นเนิน ยาวมาจากตรงนั้นเลย เหนื่อยมาก ยังไม่ถึงสักที เหนื่อย อันนี้นะคะเป็นที่นั่งบัสนะคะ ก็มาลองนี้ได้เลยนี่ เราไปที่โอคุเซมบองกุจินะคะ ก็คืออันที่อยู่ข้างบนสุดนะ ตรงนี้นะคะซื้อตั๋วนะ ผู้ใหญ่ 400 เยนนะคะ แล้วก็เด็ก 200 เยน อันนี้คือตั๋วขาเดียวนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปต่อ นู่น เห็นไหมคนเริ่มต่อแถวแล้วนี่ 10:30 นะ จังหวะดีมาก รอบนี้ทุกคนได้ไปหมด
ใช่
เหลือเรา3 คน
ไปหมดยกเว้นเราอะที่ไม่ได้ไปอะเออ
<laughs> ยกเว้นเรา คนอื่นเขาเดินกันไปแล้ว
คือถือว่าแบบเอ้ยโอกาสดีมากต่อแถวแต่ไม่ได้ไปไม่ต้องมาไม่ต้องมาเราก็นั่ง
ไม่ได้ไป รอก่อน 3 คนรอก่อน ตอนนี้เราก็มาลงบัสแล้วนะคะ ใช้เวลานั่งนะคะ ประมาณ 15 นาทีนะ ตอนนี้เราอยู่ชั้นบนสุดนะคะ ที่ชื่อว่าโอคุเซนบองนั่นเอง เดี๋ยวเราจะต้องเดินจากตรงนี้นะ แล้วก็เดินลงไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อจะไปที่ชั้นคามิเซนบอง นากาเซนบอง แล้วก็ ชั้นล่างนั่นเอง ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินขึ้นไปศาลเจ้าที่อยู่ข้างบนสุดนะคะ ชื่อว่าคิมปุจิงจ้านะ อยากจะบอกว่า เหนื่อยมาก แต่ว่าข้างหลังนะคะ เห็นไหม ซากุระตอนนี้ก็เริ่มร่วงแล้วนะคะ แต่ว่าต้องระวังอย่างหนึ่งนะ ข้างล่างอาจจะไม่หนาแต่ข้างบน มันอยู่บนเขานะ มันก็จะ หนาวๆหน่อย แต่เหนื่อย นอกจากหนาวแล้วยังเหนื่อยด้วย นี่นะคะทุกคนเราจะเห็นวิวเมืองจากตรงนี้เลยนะ แล้วตรงเนี้ยตอนนี้เริ่มร่วงแล้วนะคะ แต่ตอนที่มันมังไกลนะคือฟูลบูมนะ ตรงเนี้ยจะเป็นซากุระทั้งหมดเลย สวยมาก ทุกคนคะ ถ้าใครเป็นฝ่ายเป็นแบบสายเดินป่านะ คอร์สนี้นะคะ ถ้าเข้ามาแล้วนะ ใช้เวลา1 ชั่วโมงในการจะกลับออกมาได้นะคะ ก็ ใครสะดวกก็เชิญ วันนี้ Pim ไม่สะดวก ไปหาซากุระดูก่อน สวยมากดู อลังการมากตรงเนี้ย ศาลเจ้าที่นี่นะคะ ชื่อว่าโยชิโนะ มิคุมาริจินเจอร์นะคะ แล้วก็อันนี้จะอยู่ระหว่างทางที่เราเดินมาจากสวนด้านบนนะคะกำลังจะลงไปด้านล่างนะ ตรงจุดนี้นะคะสามารถเข้ามาชมได้ฟรีค่ะ หลาย ๆ ที่นะคะ วันนี้ที่ Pim เดินผ่านมาเนี่ยก็ต้องเสียสตังค์นะบางทีก็500บ้าง600เยนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตรงนี้ฟรีนะคะ สามารถเข้ามาถ่ายรูปได้เลยตรงนี้นะคะ ทุกคนเป็นจุดพักนะคะ แล้วร้านตรงนี้นะก็จะมีโอเด้งมีอะไรขายอย่างนี้นะเราก็สามารถนั่งจิบชาร้อนๆได้นะคะ แล้วตรงนี้เป็นจุดที่เขาจะมาถ่ายรูปกันนะ เดี๋ยว Pim พาไปดูว่าสวยขนาดไหน นี่ ก็มานั่งทานโอเด้งกันนะคะ กับกินอยู่ดีเที่ยวอยู่ได้
เอาจริงๆอ่ะหนาวอะเนี่ย
หนาวใช่ไหม ที่นี่นะคะก็จะมีชื่อเสียงในเรื่องของต้นซากุระที่มีมากถึง 30,000 ต้นเลยนะ ก็คือทั้งภูเขาเลยในช่วงที่ full bloom นะคะ ก็จะเป็นสีชมพูทั้งหมดเลยนะ แล้วอยากจะบอกว่าต้นซากุระที่เนี่ยเป็นต้นซากุระป่าค่ะ ชื่อว่าชิโรยามะซากุระ ซึ่งจะมีที่นี่เยอะที่สุดคนญี่ปุ่นก็เลยว่าที่เนี่ยเป็นที่ที่มีซากุระที่สวยที่สุดในประเทศญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ แล้วมีระยะเวลานานเป็นพันปีแล้วนะ ตรงเนี้ยสวยมาก ถ้าใครจะมาที่นี่นะคะ แนะนำนะว่าให้นั่งรถบัสขึ้นไปแล้วก็เดินลงมานะคะ ก็จะสบายกว่าการที่จะต้องเดินขึ้นไปด้วย แล้วก็เดินลงมาด้วยนะคะ บัตรก็แค่ 400 เยนเท่านั้นเอง ระยะทางนะคะ ก็ประมาณ 13 กิโลเมตรนะ แต่มันเป็นทางลาดลงนะคะ ก็จะเดินสบายๆหน่อยนะ แล้วก็สวยอากาศดีวันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ เดินได้เรื่อยๆเลย และสำหรับใครที่มาจากโอซาก้านะคะ จากโอซาก้านะก็นั่งรถมาประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นนะคะ สามารถนั่ง Kintetsu มาลงที่ Yoshinoyama Station นะคะ หลังจากนั้นก็ต่อ ropeway มา เดี๋ยว Pim จะลงข้อมูลนะคะ ราคา ropeway ไว้ให้ที่รายละเอียดของคลิปนะคะ รวมถึงวิธีการมาด้วย ตอนนี้นะคะเราก็เดินลงมาถึงด้านล่างส่วนล่างแล้วนะคะ ที่จะเป็นที่ขายของขายอาหารอะไรต่างๆนะ ก็จังหวะพอดีเดินลงมาปุ๊บก็หิวพอดีนะคะ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกัน เดี๋ยว Pim พาไปดูค่ะว่าเขามีอะไรให้ทานกันบ้างนะแถวนี้ ร้านที่พวก Pim เข้ามาแวะกันวันนี้นะคะ ชื่อว่าซากาโมโตย่านะคะ เป็นร้านอุด้งนะ เป็นร้านฝั่งขวามือสุดเลยนะคะ ด้านล่างของชิโมเซมบองนั่นเองนะ ก็จะเป็นอาหารแบบง่ายๆค่ะ สำหรับร้านนี้นะคะ ที่ Pim มากินนะ ก็รสชาติธรรมดาในความคิดของ Pim นะคะ แต่ว่าวิวคือวิวดีมาก อันนี้คือซากุระนะ ข้างนอกอาจจะสว่างนี่ไม่เห็นนะคะ แต่วิวดี แล้วก็ราคา 1,400 เยนนะคะสำหรับเซตนี้นะ จุดนี้นะคะเป็นจุดชั้นล่างสุดนะคะ ชั้นที่ 4 นะ ที่ชื่อว่าชิโมเซมบองค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะมีของกินมีคาเฟ่มีร้านอาหารนะคะ รวมถึงร้านขายของฝากมากมายเลย ที่ Yoshinoyama นะคะเขาก็จะดังเรื่องโมจินะที่ชื่อว่ากุสึโมจินะคะ อันนั้นน่ะมันจะเป็นโมจิใสๆแล้วก็โรยด้วยผงถั่วนะคะ แล้วก็ราดด้วยน้ำหวานนะ อร่อยมากแนะนำนะคะ ให้ทานจากที่นี่นะ ありがとうございます อันนี้นะคะเราก็ได้มาแล้วนะที่มิมบอกว่าสำหรับที่ Yoshinoyama เนี่ยดัง ซึโมจิ มันก็จะเป็นเหมือนเยลลี่อย่างนี้นะคะโอ้โหไอผงผงนี่คือผงถั่วนะ เห็นไหมแล้วก็จะมีคุโรมิสึใช่ไหมมันจะเป็นน้ำหวานลองทานนะคะ มันไม่ได้นิ่มแบบเละๆอ่ะมันนิ่มแบบ กัดแล้วมันสู้ปากด้วยนะอร่อยมากเลยอ่ะ ไม่หวานมากไม่หวานมากอุ้ยแนะนำร้านนี้นะคะ300 เยนเอง อุ้ยอันนี้น่าลองมากเลยค่ะทุกคน อันนี้ไม่แบบไปเช้าเย็นกลับได้นะ ผู้ใหญ่ 1,500 เด็ก 1,000 นะคะ เข้าได้ 11 โมงถึงบ่าย 3นะ รอบหน้าต้องลองมาเข้าดูวันนี้ เห็นข้างนอกด้วย เห็นวิวเป็นซากุระ น่ามามาก เฮ้ย แข็งอยู่ น่าทานมากเลยค่ะ เป็นเห็ดหอม
เห็ดหอมเห็ดหอมชิม
อันนี้เขาให้มาลองทานนะคะ
เป็นไง
นิ่มๆ แต่ว่าไม่ได้มีรสชาตินะ
เออ
มันจะมีรสขิง เยอะพอเขาให้ใส่ขิงมาด้วย
เออใส่เข่งเยอะใส่เข่งเยอะ
อ๋อ นี่ดู ดอกเบลเลอร์
ใหญ่มากแล้วร้อนอยู่เลยนะ
ใหญ่มาก ร้อนๆเลย
โอ้ อืม
แบบนี้ อันนี้มีซอสไหมเค็มๆ
อ๋ออันนี้ไม่เมื่อกี้ไม่มีใช่ไหมที่เขาเทให้อะ
ไม่มี นี่นะคะ อันนี้คือซากุระเลมอนเนะนะ ที่ภูเขานี้นะคะ เขาก็จะมีธีมเป็นซากุระ มีของกินซากุระ เครื่องดื่มซากุระอะไรหลายๆอย่างนะ Pim ก็ไม่เคยลองเหมือนกันนี่สีนี้ ชอบเลย 3 2 1 อู้
เออโอ้ fucking ไวอะ
ฟูเลยอะ ลองนะคะ ลองนะ
โอ้โอชิ
ขึ้นจมูก เปรี้ยวๆหวานๆเหมือนน้ำสตรอเบอรี่แต่ใส่โซดา
อ๋อ
มันจะออกรสสตรอเบอรี่
ออกรสสตรอเบอรี่อ๋อไม่ใช่ออกรสซากุระสรุป
ไม่ ออกรสสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
จริงๆอ่ะฝามันมาอย่างนี้ ฝามันจะอยู่ไงวะฝาอยู่ข้างในแบบนี้
อ่า
เราต้องเอาฝาเนี้ยออกแล้วก็มาอย่างนี้ กดใช่อันนี้ขวดละ150
อ๋อ
เยนนะคะขวดละ45 บาท
อ๋อ
ไม่แพงนะดีๆลองต้องลอง
ก็ไม่ต้อง
อันนี้หน่อไม้ดอง ไม่ใช่หน่อไม้ดองหน่อไม้ย่าง
ไม่ดองหน่อไม้ย่าง
หน่อไม้ย่างนะคะทุกคน ไม่ทานออกเลย
นี่เป็นหน่อไม้สดเลย ใช่ อร่อยเหรอ
อร่อยอ่ะ
รสชาติ
ซอสอร่อย
อะไรอะเอ๊ะ
ไม่ใช่หน่อไม้อร่อยนะ เราก็เดินกันมาสุดแล้วนะ ก็อยากจะแนะนำให้มามาก ๆ เลยนะคะสำหรับใครที่จะมาดูซากุระที่ญี่ปุ่นคราวหน้านะ หรือคนไทยที่อยู่ในญี่ปุ่นก็แล้วแต่นะคะ ตรงเนี้ยสวยมากๆ ตอนนี้รอบเนี้ยพิมพ์มานะ มันเริ่มร่วงแล้ว ถ้ามาตอน full bloom นะ คือแบบไม่อยากจะคิดเลยอะเดี๋ยวปีหน้าต้องกลับมาอีกค่ะ ก็เดี๋ยวพิมจะแท็กข้อมูลต่างๆ ไว้ให้นะคะ ในรายละเอียดคลิปนะคะ ถ้าใครอยากเข้าไปดูข้อมูลรายละเอียดนะ เข้าไปดูได้เลยนะคะ รอบหน้าไปไหนมาอีกก็จะทำวิดีโอมาให้ดูกันอีกค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย